ร้านฉัตรสุวรรณค้าไม้นะคะ วันนี้พามาอัปเดตงานคุณลูกค้าที่อยู่ข้างหลังนี้เลย ชุดนี้นะคะเป็นงานที่คุณลูกค้าสั่งผลิตตามขนาดหน้างานนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าเป็นบานสองบานที่มีความสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็น แนะนำกันหน่อยว่าชุดนี้มีความกว้างความสูงเท่าไหร่เนาะคุณลูกค้าเลือกเป็นบานฮวงจุ้ยนะคะ ขนาดต่อบานอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนความสูงสองเมตรสี่สิบหกนะคะ ที่หน้างานแจ้งมาเนาะแล้วก็พอรวมวงกบแล้วนะคะ หน้าไม้เราอยู่ที่ สองสี่ เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งเนาะรวมวงกบแล้วขนาดชุดนี้อยู่ที่เมตรหกสิบสี่ความสูงสองเมตรห้าสิบสองนะคะ ตัวชิ้นงานนะคะ ตัวบานประตูจะเป็นไม้สักนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบานสูงขนาดนี้นะคะ ทางร้านก็แนะนำเป็นไม้สักเก่าที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะคะ ไม้สักเก่าความยืดหดตัวของไม้ก็จะน้อยแล้ว เวลาเจอสภาพอากาศร้อนชื้นมากๆนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาน้อยที่สุดกว่าทุกเกรดงานที่เราขายเนาะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของไม้ก็อาจจะเจอได้บ้าง แต่ว่าก็ลดปัญหาด้วยการใช้ไม้สักที่มีอายุเยอะนะคะ อ่ะทางร้านก็ประกอบให้ครบชุดเลย อันนี้เป็นที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ เราจำลองจากด้านในบ้านนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นบานผลักออกนอกบ้าน พาชมข้างในกันก่อน ข้างในก็จะมีกลอนนะคะ ให้ในชุดมือจับตัวล็อกนะคะกลอนบนล่างให้ครบเลย เป็นวงกบที่มีธรณีด้วยนะคะ ชุดนี้คุณลูกค้านำไปก็สามารถที่จะให้ช่างหน้างานติดตั้งเข้าที่หน้างานได้เลย เช็คเรื่องระดับน้ำเรื่องฉากนะคะ ในการติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายเลย เดี๋ยวเราพาเดินไปชมข้างหน้ากันดีกว่านะคะ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีบานพับให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะคะ ต่อข้างแล้วก็เป็นบานพับที่มีขนาดใหญ่ รองรับน้ำหนักของบานนะคะ เพราะว่าบานนี้ค่อนข้างสูง ชุดมือจับก็เป็นงานสแตนเลสนะคะ เกรด สามศูนย์สี่ และตัวเดสล็อกนะคะ ที่เป็นแบรนด์จากเยอรมันเนาะ จากเฮเฟเล่นะคะ มีให้หน้าตาข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การใช้งานคุณลูกค้าแจ้งนะคะ ก็เป็นผลักออกนอกบ้านแบบนี้ นี่คือการใช้งานนะคะ เปิดเข้าเปิดออกได้กว้างเลย เพราะว่าขนาดต่อบานอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เนาะ เจ็ดสิบเก้า สองเมตรสี่สิบหก ค่ะชุดนี้ นี่ สีที่คุณลูกค้าเลือกนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ งานทางร้านก็จะมีทั้งงานติดลายแล้วก็โชว์ลายนะคะ คุณลูกค้าแจ้งมาว่าชอบสีแดง แล้วก็ให้โชว์ลายไม้ให้เห็นความเป็นธรรมชาติของงานไม้นะคะ ก็จะได้เป็นสีแดงเชอรี่แบบนี้นะคะ สีสวยชัดมากๆเนาะสำหรับใครที่ชอบนะคะ โทนสีแบบนี้หรือว่าโทนสีอื่นๆก็สอบถามเข้ามาได้นะ เดี๋ยวชุดนี้นะคะก็เตรียมงานจัดส่งคุณลูกค้าต่อไปเนาะสำหรับใครสนใจนะคะชุดงานประตูแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะสวัสดีค่ะ ล็อกก่อนก่อน